มุมมืดห้องน้ำปั๊มน้ำมัน กูเล่าให้มึงฟังนะ เรื่องนี้มันติดหัวกูมาจนถึงวันนี้ ตอนนั้นกูกับบาสขับรถกลับจากต่างจังหวัด ดึกมาก เกือบตีสอง ถนนเส้นเปลี่ยว ไม่มีรถสวนเลย น้ำมันก็ใกล้หมด เลยต้องแวะปั๊มน้ำมันเล็ก ๆ ริมทาง ปั๊มแบบเก่า ไฟนีออนกระพริบกระพริบเหมือนในหนังผี กูปวดฉี่มาก เลยบอกบาสว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว ห้องน้ำมันอยู่หลังปั๊ม เดินผ่านโกดังเก่า ๆ ไป ไฟสลัวจนเห็นเงาตัวเองยาวผิดรูป พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับกับกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำตีขึ้นจมูกทันที ห้องน้ำมีแค่สองห้อง กูเลือกห้องซ้าย มือจับเย็นเฉียบทั้งที่อากาศข้างนอกร้อนมาก ขณะนั่งอยู่ กูได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ด้านนอกช้า ๆ แกรก แกรก กูคิดว่าบาสคงตามมา เลยถามออกไปว่า มึงมาเข้าด้วยอะ ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงลากเท้ายังดังต่อเนื่อง แล้วมันหยุดตรงหน้าห้องกู กูใจเริ่มไม่ดี มองไปที่ช่องว่างใต้ประตู เห็นเงาดำๆ ยืนอยู่ เงานั้นไม่ขยับ ไม่ก้ม ไม่เดินต่อ แค่อยู่ตรงนั้นเฉยๆ นานเกินไป กูเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เหงื่อไหลทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆ จู่ๆ เสียงหายใจดังขึ้น ไม่ใช่จากข้างนอก แต่มาจากมุมมืดด้านหลังโถส้วม มันเป็นเสียงหายใจชิดมาก เหมือนมีใครก้มหน้ามาก้อยหูกู กูค่อยๆ หันไปมอง ทั้งที่ไม่อยากมองเลย ในมุมนั้นมีเงาคนงอหลังอยู่ ผมยาวยุ่ง หน้าก้มต่ำ แต่ดวงตากลับเงยขึ้นมองกูตรงๆ ตาขาวล้วน ไม่มีตาดำ กูร้องลั่น ลุกพรวดชนประตูแทบพัง วิ่งออกมาทั้งที่ยังไม่ได้รูดซิป บาสยืนรออยู่ข้างนอก หน้าซีดกว่ากูอีก มันถามว่า มึงเป็นเหี้ยอะไร กูบอกมันว่าในห้องน้ำมีคนอยู่ บาสส่ายหน้า แล้วพูดเบา ๆ ว่า กูยืนรอข้างนอกตลอด แล้วกูเห็นมึงคุยกับใครในห้อง ตั้งแต่นั้นมา กูไม่เคยเข้าห้องน้ำปั๊มดึก ๆ อีกเลย โดยเฉพาะถ้ามันมีมุมมืดที่มองไม่เห็น